หาของหนูคือเรื่องอะไรนะคะ
ปากไม่เป็นทรงค่ะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจนิดนึงหนูมาจากชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมิเลยเหรอ ก็คือนั่งรถมา
ใช่ ใช่ค่ะ
ตั้งใจจะมาเพื่อมาทำปากโดยตรง
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วรู้จักกันที่นี่นานยังคะเนี่ย
ดูไลฟ์สดคุณหมอประมาณ2 วันแล้วก็จองเห็นรีวิวแล้วมันแบบมันไม่ได้แต่เขาเรียกว่าอะไร
มาสด้า
ใช่ค่ะเห็นว่ามันดูธรรมชาติก็เลย
มันดูโตโยต้า
สั่ง
ถ้าเห็นหน้าตัวเองแสดงยังเป็นคนอยู่นะ ไม่ใช่นางฟ้า นะ แต่ถ้าเกิดทำไปแล้วก็อาจจะไม่เห็นหน้าตัวเองเพราะกลายเป็นนางฟ้า
ค่ะ อืม
กู อ่ะมาเข้าเรื่องดูนะครับสีดำๆคือหน้าที่หมอตัดออกให้นะฮะจะเห็นว่ามันยังเหลือร่องตรงกลางอยู่เนาะใช่ไหมผมจะพยายามตัดหลบให้แต่ก็มันอาจจะไม่ได้หายแบบเป็นแบบนี้100%นะอย่างน้อยเนี่ยมันก็จะเป็นความละมุนขึ้นมีความหวานขึ้นเนี่ยไม่ได้ใส่ลิปกราฟก็เลยอาจจะคลายตัวได้เยอะหน่อยไม่ว่ากันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอดูทรงออกไหม
มาทรงออกค่ะ
นี่ก็เหมือนตัดออกนิดเดียวเองนะแต่หนูต้องการประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูเอาแค่แบบให้มันเป็นทรงเพิ่มขึ้นไม่ได้แบบต้องการมากค่ะ
ได้ค่ะโอเคพร้อมไม่พร้อมคะ
พร้อมค่ะ
ไปลุย
เดี๋ยวนะเห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจเห็นใครๆก็บอกว่าคนละล้อเจ้าชู้จะตายหนูได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัวหนูนั้น